ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆ FC พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกท่านฮะ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้หยิบพระสมเด็จวัดระฆังนะฮะ เป็นเนื้อสีน้ำเงินนะฮะก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของ พระสมเด็จ เบญจสิรินะฮะ หรือว่าพวกพระเนื้อสีทั้งหลายนะลุงลพบุรีก็ หยิบไปหยิบมาหลายรอบนะว่าเอ๊ะจะเอาแบบไหนดีวันนี้ทำคลิปนะทีแรกก็ตั้งใจไว้ว่า จะนำเนื้อปกติมาทำนะฮะ แต่ดูไปดูมาแล้วมัน เปลี่ยนแบบนี้ดูบ้างอะไรเพราะนั้นนะก็เลยเห็นว่าสององค์นี้นะ มันเป็นเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อเบญจสิริเหมือนกันนะแต่ คนละสีนะ คนละสีนะ เนี่ยนะ เอ๊ะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ น่าจะสีเดียวกันนะ แต่เพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าวันนะนะขององค์พระจะต่างกันนะด้านหลังก็เหมือนกันนะ ภาษาจีนนะ การสร้างนะพระแบบนี้นะสร้างเมื่อปี2407นะฮะ ด้านหลังจะเขียนนะอ่านนะ ชินบัญชรนะเห็นนะสามคำภาษาจีนนะ นี่ก็เหมือนกันนะเนี่ย ชินบัญชรนะ เนี่ย ก็ลุงลพบุรีดูแล้วเห็นว่ามันชัดเจนนะ ชัดเจนเพียงแต่ว่า พระ นะสององค์เนี่ยเห็นนะทุกอย่างเหมือนกันหมดเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะ เนี่ย นะชายจีวรบางนะหลวงวิจารณ์ เดี๋ยวเรา แกะมาดูแล้วจะรู้ฮะเดี๋ยวลุงลพบุรีจะแกะนะ ก็นี้ให้ดูคร่าวๆก็เป็นพิมพ์ที่สวยนะ เนี่ยซุ้มเสริมอะไรนะออกไปทางสมมาตรนิดหนึ่งมีร่องรางน้ำนะชัดเจนนะ องค์พระพิมพ์พระการแกะนะ ดูแล้วน่าจะเขตทะลุซุ้มนะเนี่ย หลังเขียนว่าชินบัญชรนะแต่สีจะต่างกันนะเพราะอะไร ด้านหลังนะจะต่างกัน นะด้านหน้าก็อาจจะต่างกันนิดหนึ่งนะมันเขาเรียกว่า มันคงจะเป็นที่คราบนะความเป็นอยู่นะความชื้นอะไรพวกนั้นนะเนี่ย เห็นนะคราบฟองเต้าหู้องค์นี้จะออกมาเยอะกว่านะ สีน้ำเงินเหมือนกันนะดูแล้วนะน่าจะแบบนั้นนะ เห็นนะร่องรางน้ำมีเหมือนกันอะไรมีเหมือนกันหมดองค์พระเหมือนกันหมดนะ อ่ะโอเคนะก็ ซูมให้ดูนิดหนึ่งเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่กล้องขนาด 1000x นะ เนี่ยเราจะเห็นความชัดเจนแล้วก็สวยงามนะที่ลุงลพบุรี ดูแล้วเห็นว่านะมวลสารชัดเจนนะ พิมพ์พระสวยงามนะทุกอย่างชัดเจนหมดนะเนี่ย นะซุ้มเสริมพระกำแพงพระซุ้มกอคาบไข่นะ เนี่ยพระลักษณะนี้พิมพ์แบบนี้นะ ฟันธงนะอย่างเดียวว่าสร้างปี2407นะ เนี่ย แต่คราวนี้ถ้าจะว่าวังหน้าสร้างมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่ามันไม่มีผงตะไบทองนะ เนี่ย แต่มันก็เป็นเนื้อเบญจสรินะ เนี่ยให้เราได้ชมความเป็นจริงนะเนี่ยความแห้งหดเหี่ยวยุบยับย่นนะ เนี่ย ลุงลพบุรีจะชี้ไปว่า เป็นพิมพ์ที่สร้าง2412มันก็ไม่ใช่นะ2412ดูแล้วนะมันไม่ใช่ มันน่าจะสร้าง2407นะ เพราะว่า2407ก็มีการสร้างพระสีแบบนี้แล้วนะฮะ เราก็คงจะต้องเข้าไปดูกันที่กล้องขนาด 1000x ก็แล้วกันนะหาความ ที่มันจะอนุมานได้นะลักษณะนะ คงไม่ใช่ พระเจ้าคุณกรมท่านะที่สร้างปี2412นะคงไม่ใช่ โอเคนะเดี๋ยว ขอเปิด กรอบนิดนึงนะแล้วค่อยไป ชมกันแบบเต็มๆองค์ที่กล้อง 1000x นะ ก็โอเคนะลุงลพบุรีก็ได้แกะออกจากกรอบเรียบร้อยนะ เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็น องค์สีน้ำเงินทั้งสององค์นะ แต่ด้วยวรรณะและความเป็นอยู่นะสีสันวรรณะอายุนะ ความแตกต่างจะมีนะ พระต่อให้พิมพ์เดียวกันนะ ดูแล้วเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์ทั้งคู่นะเห็นนะ หลวงวิจารณ์ก็เข้ามาแกะพิมพ์พระนะให้หลวงปู่สมเด็จนะพิมพ์ลักษณะแบบนี้นะซุ้มสมมาตรนะเนี่ย เห็นนะ แต่กรอบกระจกนะมันจะชัดเจนว่าเป็นของหลวงวิจารณ์นะและลักษณะองค์พระนะ เขาเรียกว่า อกผึ่งผายโลกวีใหญ่นะแบบลักษณะนั้นแล้วหูซ้ายข้างเดียว นะ เห็นนะพิมพ์หลวงวิจารณ์จะสวยงามนะคมชัดแล้วก็ลึกนะทุกอย่าง กรอบกระจกเห็นชัดเจนว่าเป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะเห็นนะสององค์เป็นพิมพ์เดียวกันนะ สีก็คงจะสีเดียวกันนะแต่เพียงแต่ว่าวันนะนะความเป็นอยู่แล้วก็คาบไขอะไรต่างๆออกมาต่างกันนะที่องค์พระ ก็แค่นั้นเองนะฮะ ต่างกันตรง วันนะนะ โอเคนะ ก็เนี่ย ดูรอบๆองค์พระนิดนึงนะเนี่ยดูความแห้งนะเราจะเห็นความแห้ง ดูแลพระสร้างปี2407แน่นอนนะเนี่ย2408นะ2408โทษทีนะก็ เริ่มนะเตรียมการทำอะไรกันก็2407เมื่อท่านได้สมณศักดิ์นะหลวงปู่สมเด็จนะ สมณศักดิ์ได้เป็นสมเด็จนะเห็นนะปี2408ก็มีการสร้างนะคราวนี้ หลวงวิจารณ์ก็มาแกะพิมพ์ให้อะไรให้นะ เนี่ย เขาอ่านแบบนี้หรือเปล่าลุงลพบุรีก็ไม่รู้ฮะก็คงจะอย่างนี้นะไม่เห็นเขาอ่านกันนะ ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ชินบัญชรนะเห็นนะ โอเคนะองค์นี้แล้วคราวนี้เราก็มาดูองค์นี้นะคราวนี้เห็นนะ การแห้งไม่ต่างกันนะ ดูได้นะเนี่ยเห็นนะการแห้งไม่ต่างกัน เห็นนะ การแห้งดูรอบๆนะ ก็ดูองค์พระนะด้านหน้านะพิมพ์เดียวกันนะ ซุ้มสมมาตรนะแล้วก็เห็นกรอบกระจกนะมุดลงตรงนี้นะ ออกวีใหญ่นะสวยงามเด่นสง่านะ เขตทะลุซุ้มนะตรงนี้ ดูองค์นี้นะ องค์นี้ก็เกศทะลุซุ้มนะพิมพ์เดียวกัน โอเคนะแล้วก็ให้ท่านดูนะเนี่ยลักษณะพิมพ์หลวงวิจารณ์มันขอบตรงนี้นะมันจะมีอยู่แทบทุกพิมพ์นะท่าน ถ้าพระเป็นลักษณะแบบนี้ให้ท่านดูนะขอบบนตรงนี้นะเราจะเห็นมีขอบเหลืออยู่นิดๆนะ บล็อกแม่พิมพ์บล็อกนี้นะฮะเนี่ย ดูองค์นี้นะ เนี่ยมันจะเนี่ยขอบบนนะมันจะเหลืออยู่นิดๆเนี่ย อันนี้คือลักษณะบล็อกแม่พิมพ์นี้นะดูแล้วน่าจะเป็น แม่พิมพ์หินอ่อนนะคิดว่านะ เพราะความเรียบร้อยค่อนข้างจะสูงนะ เนี่ยดูเหมือน เขาเรียกเหมือนประกบแม่พิมพ์นะเห็นนะให้เราดูนะมันเหมือนไอ้ตรงนี้เป็นสันๆอยู่นะ เนี่ย ลักษณะนะเนี่ย ถ้าเนื้อออกมาแบบนี้นะเนี่ยเหลือๆโผล่ๆแบบนี้เนี่ยเห็นนะ เห็นนะเราจะเห็นเนี่ยเนื้อมันเหมือนโผล่ๆอยู่นะ เนี่ยเหมือนประกบแม่พิมพ์นะเนี่ย เห็นไหมถ้าเนื้อตัดมันจะไม่เป็นแบบนี้นะเห็นไหมเนื้อมันนูนๆเนี่ยตรงนี้ตรงกลางนะ น่าจะประกบแม่พิมพ์นะเนี่ย แต่องค์นี้เห็นรอยเฉือนนะเห็นรอยเฉือนตัดอยู่นะ พอเห็นตรงนู้นปั๊บเราก็มาดูตรงนี้ตรงนี้เหมือนประกบแม่พิมพ์นะแสดงว่า มันไม่ค่อย อะไรฮะเนี่ยเหมือนประกบแม่พิมพ์เหมือนกันนะตรงนี้ นะแต่ก็มีรอยแต่งนะรอยแต่งรอยเฉือนนะเนี่ย ก็คงจะเก็บนะเขาเรียกเก็บงานนะคิดว่านะเนี่ยรอยเฉือนเนี่ยเป็นรอยเก็บงานนะ ไม่ใช่รอยตัดมาตั้งแต่บนจนถึงล่างนะเนี่ย คิดว่านะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่กล้องขนาด 1000x นะ เราก็จะได้ชมความเป็นจริงในเนื้อองค์พระนะ คิดว่าจะไม่ทำให้ยาวอีกนะประจำนะเรื่องคำว่าไม่อยากให้ยาว ลุงลพบุรีก็ ทำที่ไหนมันก็ยาวทุกทีนะ โอเคนะเราก็มาดูองค์ทางขวามือก่อนนะนี่ ความสวยงามนะ เราดูตรงนี้นะความสวยงามแล้วก็ ความแห้งมวลสารนะเนี่ย ให้เราดูตรงนี้นะพระสมเด็จแท้นะความชัดเจน มิตินะ องค์พระนะมันจะเป๊ะนะ เนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะโอเคนะเห็นนะ เขาเรียกว่ามิติองค์พระนะความสวยงามนะสัดส่วน พิมพ์หลวงวิจารณ์แล้ว นะช่างทองนะ เป๊ะฮะแล้วคราวนี้เราก็ดูองค์ที่สองนะคราวนี้ นี่องค์แรกนะเราก็ดูองค์ที่สอง โอเคนะเห็นนะพิมพ์ เป๊ะเหมือนเดิมนะเนี่ย ก็พิมพ์เดียวกันนะเห็นไหม สวยงามนะพระเกศรู้สึกจะออกไปทาง ขวานิดๆนะดูนะ เนี่ย โอเคนะเราก็ มาดูเจาะกันนะคันนี้ ก็เป็นพิมพ์นะฮะเนี่ยเกศทะลุซุ้มสุโขทัยนะ เห็นนะสุโขทัยหูซ้ายข้างเดียวนะ แล้วก็ องค์นี้ดูออก นะสมาธิลาบนะออกผอมๆนะเดี๋ยวดูองค์นี้ด้วย นะ องค์นี้ออกไปทาง อ้วนๆทางเชียงแสนแล้วมันหลอกตาได้ไงฮะดูไม่ออกนะ คงจะหลอกตาพิมพ์เดียวกันนะเนี่ยเนื้อเดียวกันพิมพ์เดียวกัน แต่วันนะจะออกต่างกันนิดๆนะด้วยอายุของเขานะเนี่ย โอเคเนี่ยฮะเกศทะลุซุ้มเหมือนกันนะเนี่ยนะมันก็พิมพ์เดียวกัน ด้วยอายุนะ170 ปี150 ปีขึ้นนะมันทุกอย่างมันก็เปลี่ยนนะ เนี่ยเราจะเห็นว่าผงมวลสารค่อนข้างจัดจ้านนะทุกตัวนะเนี่ยให้ดูนะเนี่ย การแห้งเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอผงสีเหลืองเห็นนะเนี่ย การกลับการเปลี่ยนคาบไข่นะเนี่ยมวลสารจัดจ้านนะ เนี่ยถ้าสร้างปี2407นะมวลสารจะค่อนจัดจ้านนะ แล้วก็จะเห็นผงเหล็กไหลเล็กๆนะเต็มไปหมดนะพระ รุ่นนี้นะที่หลวงปู่สมเด็จท่านสร้างนะก็ท่านได้รับ ผงจากท่านเจ้าคุณกรมท่านะ ที่ตอนท่านไปพุทธาภิเษกนะตอน2404หรืออะไรนี่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ท่านทักว่านะ ตอนนั้นมีการสร้างนะพระวังหน้าครั้งแรกนะ ตอน สถาปนามหาอุปราชนะขึ้นแล้วท่านก็สร้างนะ แล้วก็จะขอพระราชทานเป็นวัดนะ วัดพระแก้ววังหน้านะ ก็เลยล้นเกล้ารัชกาลที่4พระราชทานให้นะเป็นชื่อ วัดอะไรที่ลุงลพบุรีเคยอ่านให้ฟังไปแล้วนะก็ ไม่ได้จดไม่ได้จำนะต้องขอโทษท่านด้วยนะ อะไรว่าศรีสุทธาวาสอะไรเนี่ยวัดพระแก้ววังหน้านะ ไม่รู้ใช่ถูกหรือผิดนะลุงลพบุรีก็ไม่รู้นะ ก็ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันเนี่ยเราจะเห็นนะ ว่า นะผงเหล็กไหลนะ มวลสารผงวิเศษสีขาวใช่ไหมเนี่ยชัดเจนนะเยอะนะ ขนาดสีน้ำเงินแบบนี้นะ เก่ากลับแบบนี้นะเนี่ยเห็นนะ เนี่ย เพราะว่าหลวงปู่ท่าน ได้ผงเหล็กไหลนะจากท่านเจ้าคุณกรมท่านะท่านเจ้าคุณกรมท่านะ หรือว่า มหาอุปราชวังหน้านะ หลังจากที่ท่านสร้างตอนปี2404นะครั้งแรกแล้วท่านบอกว่า พระพุทธคุณสูงนะมวลสารสวยนะองค์พระสวยอะไรพวกนี้ นะ ก็มหาอุปราชวังหน้านะก็ พระราชทานนะผงเหล็กไหลอะไรต่างๆนะให้หลวงปู่มานะเยอะนะเยอะท่านก็เลยนำมาสร้าง ปี2408นะคันนี้นะแล้วก็รวมทั้งผงด้วยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผงสีฟ้าสีเขียวสีอะไรต่างๆนะ ทางวัดระฆังก็เลยได้สร้างพระสีแบบนี้ขึ้นมาบ้างนะ ก็เป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอเคเราก็ดูกันต่อไปนะเนี่ยคือที่มาที่ไปนะของมวลสารนะของพิมพ์ พระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ย ชัดเจนนะเยอะเยอะนะผงเหล็กไหลเยอะนะ เห็นนะและการแห้งนะตึงแห้ง เนี่ย ผงสีเหลืองนะเนี่ย เศษพระเนี่ยคือพระสมเด็จเก่านะเนี่ยแล้วก็ผงวิเศษสีขาวนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยผงสีเหลืองเห็นไหม เนี่ยนี่พระสมเด็จเก่านะเนี่ยนะ ให้เราได้เห็นนะว่าหลวงปู่ท่านสร้างก็ไม่ได้หนีจากวังหน้าเท่าไหร่เมื่อท่านไปพุทธาภิเษกวังหน้ามาแต่ปี2404นะ เห็นไหม ก็เลยนำ เอา วิธีการและผงมวลสารที่ มหาอุปราชพระทานมาให้นะ เนี่ย มาสร้างซะเลยปี2407นะกลายเป็น พระที่มีพุทธคุณสูงนะเนี่ย ชุดนี้นะฮะสูง สูงมากๆของวัดระฆังนะเนี่ยดูพิมพ์ฐานสิงห์นะสวยงามนะ เนี่ยขมขวานเลยนะเนี่ย นี่พิมพ์หลวงวิจารณ์นะเนี่ย ด้านนี้ก็ดูนะเหมือนคมขวานนะชัดเจนนะเนี่ยฐานหมอน นะมวลสารเพียบนะเนี่ย เข้าไปสไตล์วังหน้าเลยนะแต่ไม่ใช่ของวังหน้านะเนี่ยผงวิเศษนะสีขาวนะ เมื่อท่านไปพุทธาภิเษกของวังหน้าปี2404มานะท่านเห็นนะ ก็เลยนำมาทำ วัตถุมงคลของท่านนะปี2407นะนี่2408นะ หลังจากที่ท่านได้ขึ้น สมณศักดิ์เป็นสมเด็จนะแล้วก็เลยสร้างนะเนี่ย ก็ของท่านมั่งนะคันนี้นะ เห็นนะ โอเคนะอันนี้องค์แรกนี้องค์ที่สองนะดูนะ สีจะต่างกันนิดหนึ่งเพราะว่าคราบนะ คราบน้ำปูน้ำว่านนะเนี่ยเห็นนะคราบไขขาวมันจะเยอะกว่ากันนะ สีก็เลยออกจางนะนี่ความเป็นอยู่ของพระนะเนี่ยเราพระกำแพงพระสมกอชิ้นใหญ่เลยนะ นะผงมวลสารนะ นี่ ความแห้งนะเนี่ย ในองค์พระนะดูนะร่องรอยนะ ใบหน้านะผงวิเศษนะเห็นนะสีขาวผงสีเหลือง เสียนนะเนี่ยผงวิเศษสีขาวนะเนี่ยนะอยู่ที่ซุ้มนะขอบซุ้มนะ ผงสีเขียวนะพระกำแพงพระซุ้มกอฮะ เนี่ยการแห้งหดเหี่ยวยุบยับย่นนะคราบนะ เนี่ย ผงต่างๆนะเนี่ยร่องรอยการยุบนะ เนี่ยแม่พิมพ์นะเนี่ยดูนะ นี่การตึงการแตกนะ เนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอนะฝังที่หน้าอกนะแล้วก็ผงวิเศษของท่านนะกรวดสีเทาอะไรพวกนี้เนี่ยแขนนะ ในซอกแขนนะเนี่ย เห็นนะสวยงามนะ แห้งนะยุบยับย่นนะมวลสารจัดจ้าน เห็นทุกตัวนะชัดเจนนะขนาดสีน้ำเงินนะเนี่ย เห็นนะเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอเห็นนะ ผงสีเหลืองเนี่ย การแห้งหดเหี่ยว เนี่ย คราบไข่ฟองเต้าหู้อะไรพวกนี้เนี่ย นะพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เนี่ยผงวิเศษสีขาวนะเนี่ยเป็นดอกๆด่างๆเหมือนกวางดาวไปเลยนะเนี่ย เมื่อท่านไปปลุกเสกมาปี2404นะ ท่านพูดแบบนี้นะ เนี่ยมหาอุปราชวังหน้าเลย ให้มวลสารมานะท่านก็เลยนำมาสร้างปี2407นะเนี่ย เป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะเนี่ยดูนะมวลสารเพียบนะเหมือนเดิมนะ จึงเป็นพระสมเด็จวัดระฆังชุดที่น่าเก็บและสะสมที่สุดนะเนี่ย ดินนะดินเจ็ดปงเจ็ดป่าหรือว่าไอ้ดินเจ็ดท่านะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยแม้กระทั่งใบหน้านะเนี่ยดินเจ็ดท่าก็มีนะผงวิเศษนะ สีขาวนะการแตกแห้งยุบยับย่นหดเหี่ยวนะเห็นไหมเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอผงสีเหลืองนะเนี่ย ผงสีขาวผงวิเศษเนี่ย นะ เห็นไหมเพียบเหมือนกันนะทั้งสององค์นะเป็นพิมพ์เดียวกัน เนื้อสีเดียวกันแล้วก็เนื้อ มวลสารอันเดียวกันนะ โอเคเนี่ยเราก็มาดูด้านหลังนะอันนี้ เนี่ยด้านหลังฮะสีจะต่างกันบ้างนิดหน่อยนะคือเขาเรียกว่าวรรณะความเป็นอยู่นะการแห้งหดเหี่ยวก็จะต่างกันไปนะเนี่ยคราบแคลไซต์นะเห็นไหมเนี่ย จะต่างกันไปเหมือนกันนะแต่ก็เป็นสีเดียวกันนะสร้างพร้อมกันพิมพ์เดียวกันด้วยนะเนี่ย ทุกอย่างอะไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องเหมือนกันนะพระสององค์หรือว่าพิมพ์เดียวกันนะสร้างออกมานะ เพราะตำโขลกอะไรต่างๆนะเนี่ยมวลสารมันต้องเห็นคล้ายๆกันบ้างนะมวลสารนะเนี่ยของสีเหลืองนะเนี่ยดู นะในเนื้อสีน้ำเงินนะเนี่ย ดูนะอันนี้ผงวิเศษนะสีขาวนะสว่างจ้านะ พระกำแพงพระซุ้มกอผงสีเหลืองนะในคราบไขคราบแคลไซต์นะสีขาวนะเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอ ตัวหนังสือเป็นตัวนูนนะ อันนี้รู้สึกว่าตรงนี้นะ มันจะอะไรยุบยับย่นต่างๆกันไปหน่อยนะเนี่ยก็ไม่เป็นไรฮะก็อ่านได้นะเป็นหนังสือตัวนูนนะ ที่ ประกบน่าจะประกบแม่พิมพ์นะเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอเยอะนะตรงนี้แล้วก็ผง ถ่านดำอะไรต่างๆหรือผงสีดำนะ ตะไคร้ใบเสมาหรือตะไคร้ตีนโบสถ์แล้วก็ เนี่ยดูนะผงกรวดสีเทากรวดสีขาวอะไรพวกนี้พระธาตุนั่นเองนะ เนี่ย เห็นไหม ชัดเจนนะ เห็นไหม ถือว่ามวลสารชัดเจนมากนะทุกตัวเห็นได้ชัดเจนนะเนี่ย โอเคนะเราก็มาดูอีกองค์หนึ่งเนี่ยองค์นี้ นะ เพียบเหมือนกันนะเนี่ย คำก็บนคำว่าชินนะเนี่ย ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าฮะ อ่านล่างขึ้นบนหรืออ่านบนลงล่างลงหรือไม่ก็ไม่รู้ เนี่ยดู ผงสีเหลืองผงสีขาวผงวิเศษนะพระกำแพงพระซุ้มกอแล้วก็เศษ พระเก่านะ เนี่ยวัดระฆังนะที่เป็นผงนำมาใส่นะเนี่ยดู เนี่ย ตัวหนังสือชินบัญชรนะเนี่ยดูผงมวลสารผงสีเหลืองพระกำแพงพระซุ้มกอนะเป็นชิ้นนะฮะ เนี่ยการแตกตึงยุบยับย่นหดเหี่ยวนะเนี่ยดู แห้งฮะ เนี่ย ยุบยับย่นนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผงสีเหลืองนะชัดเจนนะเนี่ย ผ้าแผ่นพระสมกอนะเนี่ย ผงสีเหลืองผงต่างๆนะไม่ว่าในร่องคาบไข่นะ กวดสีเทานะเนี่ยผงสีเหลืองนะเนี่ยรอยแตกรอยยุบนะก็จะเห็นเนื้ออยู่ข้างในนะเนี่ย นี่ครับ ทุกอย่างความจริงอะดูง่ายมวลสารชัดเจนนะทุกตัว โอเคนะก็ทั้งสององค์นี้ก็ถือว่าดูง่ายนะ ชัดเจนทั้งสององค์นะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ทางแม่เหล็กกันดูนะ ยังไงดูแล้วก็ดูดแม่เหล็กแน่นอนนะลุงลพบุรีพูดไว้ล่วงหน้าได้เลยนะ ถ้าพระลักษณะนี้มวลสารแบบนี้นะไม่ผิดนะ เนี่ยก็คงเอาด้านหลังทดสอบนะแม่เหล็กลุงลพบุรีก็ไม่ได้มาตรฐานนะ เฮ้ย อย่าขายขี้หน้านะ <laughs> ไม่ขยับเลย ลองใหม่ลองใหม่ ดูดนะเห็นนะลมใส่ ไม่นะนึกว่าจะขายขี้หน้าต้องขยับหาดูดไม่แรงฮะดูดไม่แรงโทษที ลุงลพบุรีนึกว่าดูดแรงฮะเพราะว่า เรามองไม่ค่อยเห็นเหล็กไหลเท่าไหร่แต่เห็นผงเหล็กไหลนะฮะ เล็กๆนะกระจายเต็มไปนะก็คิดว่ามันจะดูดแรงนะ และอย่างหนึ่ง แม่เหล็กก็ไม่ได้มาตรฐานและอย่างฐานก็หนาด้วยนะเนี่ย สงสัยอีกอะไรเนี่ยองค์นี้ดูดนะ ก็โอเคนะก็ไม่แรง ก็ถือว่าดูดนะแบบนี้ <laughs> ลมใส่นะแต่ไม่ถึงกับปักเปิ๊กอะไรนะก็ไม่เป็นไร โอเคนะทั้งสององค์ก็นำมาทำคลิปให้ท่านได้ชมนะได้ดูกันนะได้เรียนรู้กันนะความจริงก็คือความจริงนะ ในพระสมเด็จนะ เนื้อนะสีแบบนี้นะคือเนื้อเบญจสิรินั่นเองนะสร้างนะปี2407นะพิมพ์หลวงวิจารณ์นะ เกศทะลุซุ้มนะทั้งสององค์มวลสารจัดจ้านนะ ทั้งสององค์เนื้อเดียวกันพิมพ์เดียวกัน นะล่องลังน้ำฐานสี่เหลี่ยมคางหมูนะเห็นไหม ฐานสิงห์นะให้เราดูความขวานนะเห็นไหมสององค์นะเห็นไหม ชัดเจนนะฐานหมอนนะการวางนะสมาธิลาบนะเห็นไหมเนี่ย นะฝ่ามือเสียนเสรินอะไรทุกอย่างเหมือนกันนะเหมือนกันหมด หูซ้ายข้างเดียวแล้วก็ด้านหลังคำว่าชินบัญชร ก็เหมือนกันนะ ทั้งสององค์นะ เนี่ย ชินบัญชร นะ เป็นหลักฐานการันตีว่าหลวงปู่สมเด็จท่านสร้างนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ เห็นว่าดีก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะส่ง ต่อกันไปให้ได้ดูได้ชมใครมีนะรุ่นนี้นะ ลุงลพบุรีก็ขอบอกเลยว่า ท่านได้พระที่ พุทธคุณนะการสร้างนะ รุ่นนี้นะปี 2407นะ เขาเรียกว่ารุ่น ฉลองสมณศักดิ์ท่านนะ มวลสารเยอะนะมวลสารนะ ที่ท่านได้ พระราชทานมาจากมหาอุปราชวังหน้านะตอนปี 2404อะไรที่ท่านไป พุทธาภิเษกที่วัดพระแก้ววังหน้านะ วาระการสร้างพระสมเด็จวังหน้านะสร้างสองวาระนะวาระแรกนะสร้างเมื่อปี 2404นะ วาระที่สองนะสร้างเมื่อปี 2412นะ ก็ขอบอกให้ท่านรู้นะ ว่าสมเด็จวังหน้าสร้างสองวาระนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะ ซึ่งขอให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ช่วยๆกันนะเผยแผ่ไปความจริงก็คือความจริง นะเท็จก็คือเท็จจริงก็คือจริงเราดูกันด้วย ความถูกต้องชัดเจนก็ที่องค์พระนะสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ